ร้องเพลงอะไร
มีเพลงด้วยเหรอ
อ่าร้องร้องร้องกัน
ร้องว่าไงเพลง
เออมามามาให้เขาอัดเลย
เอาขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
จับ ทำกันมา หวานมันรสโอชา เชิญท่านมา
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงฮิ้วฮิ้วคืออะไร ตรงไหนฮิ้วดังตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้เจอแล้วนะครับ หัวหน้าทีมต้นเสียงเมื่อกี้ ขอผู้เข้าไปหาหน่อยได้ไหม <laughs> แน่แล้วมา
สวัสดีค่ะลูกชายทุกๆคนเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ อย่างตรงนี้คือเป็นทีมงานที่ทำข้าวเม่าเหรอ
เป็นทีมงานที่พ่อเขาเมา
อ๋อ เป็นเป็นจุดพอกก่อน
ใช่
ใช่คือผู้เห็นว่าข้าวเม่าส่วนใหญ่มันจะเป็นออกสีขาวๆใช่ไหม
ใช่
แต่ของเราเป็นสีแบบเข้มๆแบบนี้
เขาไปคั่วก่อนค่ะ คั่วแล้วก็มากวน
อ๋อ
มากวนให้เป็นอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของบ้านเราเลย
ใช่
ทำไมประเพณีแข่งเรือบกต้องผูกกับข้าวเม่าทอดด้วยครับ
ก็กล้วยไข่มันออกพอดี
อ๋อเป็นหน้าที่มีกล้วยไข่ออกด้วย
ครั้งนึงต่อหนึ่งปี
หมายถึงว่าการทำข้าวเม่าก็คือปีละครั้ง
ใช่
ช่วงประเพณีนี้ด้วย
ใช่ไม่ทำบ่อยไม่ทำบ่อยไม่ทำบ่อยนะ
อ๋อ ตรงนี้คือคัดมาเลยใช่ไหมฮะ
เจ็ดสิบแล้วทั้งนั้นเลยเนี่ยสามคนสองร้อย
<laughs> แล้วเมื่อกี้ผู้เห็นว่า ทำไปสักพักหนึ่งจะมี ต้นเสียงมาแล้วโฮยังไงนะฮะโฮยังไงนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมต้องทำแบบนี้ฮะ
นอกมันเป็นการคืนเคงไม่เครียดไงคะ
อ่า
ทำงานโดยไม่เครียดถ้าไม่โหก็จะเครียดกันค่ะ
อ๋อ อ๋อคือเราก็จะหาสิ่งที่จะมา
การละเล่นการละเล่น
การละเล่นขึ้นมาให้ให้ทุกคนได้แบบว่าเผลอบางคนปั้นแต่เช้าแล้วหลับ
ใช่ คลายเครียด ใช่
เราก็จะโห่ขึ้นมาเลย
ใช่
สมมุติผู้ปั้นอยู่แล้วผู้กำลังจะหลับ
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ๋อก็จะ
ย
อ๋อก็จะตื่นขึ้นมาขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะ ร้องเพลงอะไร
มีเพลงด้วยเหรอ
อ่าร้องร้องร้องกัน
ร้องว่าไงเพลง
เออมามามาให้เขาอัดเลย
เอาขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
จับ ทำกันมา หวานมันรสโอชา เชิญท่านมาชิมเอ่ย
อ่า
อ้าว
เฮ้ เฮ้
อ้าว
เฮ้
เฮ้ เฮ้ เฮ้
มีหลายเวอร์ชั่นเหรอ ไม่เห็นร้องเหมือนกันเลย